ปี หกแปด จะเป็นปีทองของการลงทุน ทั้งจากภาครัฐจากความต่อเนื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณ หนุนให้งานโครงการภาครัฐยังเติบโตได้ดี และก็ยังกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชนได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสให้กับหุ้นในกลุ่มธนาคาร ที่จะได้รับประโยชน์จากการขยายตัวของสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับงานโครงการ และหุ้นในกลุ่มธนาคารที่เราจะมาส่องความน่าสนใจในวันนี้คือ KTB ค่ะ รายการ Stock Watch Consensus ส่องหุ้นร้อนช้อนหุ้นเด็ดวันนี้ เราจะชวนมาเจาะลึกความน่าสนใจของหุ้น KTB หรือธนาคารกรุงไทยที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยชื่อนี้กันดี โดยโบรกเกอร์ต่างแนะนำซื้อโดยให้ราคาเป้าหมายสูงสุดที่ ยี่สิบหกบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะโดยคุณกรกช เสวตร์ครุตมัตผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.กสิกรไทย มอง KTB ยังมีความโดดเด่น โดยเฉพาะแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี หกแปด ที่ดีอย่างต่อเนื่อง จากปัจจัยหนุนหลักของ Credit Cost และแนวโน้ม NPL ที่ค่อยๆปรับตัวลดลง จากการบริหารจัดการควบคุมคุณภาพของพอร์ตได้อย่างดี ทำให้ไม่มีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้น และยังมีแรงหนุนในส่วนของสินเชื่อที่ยังโดดเด่นจากสินเชื่องานโครงการภาครัฐและภาคเอกชนที่จะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็ยังได้อานิสงส์จากส่วนต่างดอกเบี้ยที่ดีต่อเนื่อง โดยนิมยังอยู่ในระดับที่สูง เช่นเดียวกับนักวิเคราะห์จากบล.ฟินันเซีย ไซรัส ที่มองว่า KTB จะยังได้รับประโยชน์จากการลงทุนของภาครัฐและภาคเอกชน ทำให้สินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับงานภาครัฐและสินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่ จะเป็นปัจจัยหนุนการเติบโตของสินเชื่อในปี หกแปดประกอบกับทิศทางดอกเบี้ยที่ยังมีแนวโน้มทรงตัว ทำให้นิมยังคงอยู่ในระดับสูง หนุนต่อรายได้และดอกเบี้ย โดยปี หกแปด คาดว่ากำไรจะเติบโตได้ราว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่แนวโน้มของ NPL คาดว่าจะยังเห็นการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ Credit Cost ของธนาคารลดลง หนุนต่อกำไรของ KTB ในปีนี้ด้วยเช่นกัน โดยบล.ฟินันเซีย ไซรัสให้คำแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นค่ะด้านนักวิเคราะห์จากบล.ดาโอประเทศไทยมอง KTB ยังมีความโดดเด่นต่อเนื่องจากปี หกเจ็ด ในแง่ของผลการดำเนินงาน ซึ่งประเมินกำไรของปี หกแปด ของ KTB น่าจะเติบโตได้ราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจัยหนุนจากอัตราดอกเบี้ยที่ยังคงทรงตัว และสินเชื่องานโครงการภาครัฐจะเข้ามาช่วยหนุนการเติบโต นอกจากนี้คุณภาพของพอร์ตสินเชื่อมีแนวโน้มที่ดีขึ้น จากการบริหารจัดการของ KTB ทำให้ NPL มีการชะลอตัว และส่งผลให้การตั้งสำรองของ KTB ลดลงตามไปด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นปัจจัยที่หนุนภาพรวมของผลการดำเนินงาน และคาดว่าใน คิว หนึ่ง ปี หกแปด จะยังเห็นการตั้งสำรองที่ลดลง อีกทั้งหากมองในด้าน valuation ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างถูก ทำให้มีความน่าสนใจ และให้คำแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมาย ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของโบรกที่แนะนำซื้อหุ้น KTB หรือธนาคารกรุงไทยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ